เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackGlove Channel ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Forza Horizon 4 ในช่วงของ Weekly Challenge นะครับ งงดิครับ ทำไมวันนี้มาแล้วมันเสร็จไปแล้วนะครับ เนื่องจากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้ทำการอัดคลิปไปทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วรวมหลายสิบนาทีนะครับ แต่ทว่า ผมลืมเปิดเสียงเกมในตัว Recorder ครับผม ได้ยินแต่เสียงไมค์ไม่ได้ยินเสียงเกมเลยครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำคลิปให้มันสั้นที่สุดออกมาแทนแล้วกันนะครับ สำหรับ Weekly นี้เริ่มต้นที่ Chapter 1 ครับ คือ O and Drive นะครับผม Mitsubishi 1995 Eclipse GSX นะครับผม แค่เพื่อนๆมีและขับมันนะครับ รถคันนี้เพื่อนๆทุกคนจะได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น add-in ของ Mitsubishi ที่เขาแจกฟรีนะครับสำหรับ Chapter ที่ 2 นะครับ เขียนว่า It doesn't matter if you win by inch or miles, just make sure you cross the line first. มันเป็นวลีที่ดอมพูดกับไบรอันโอคอนเนอร์ว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าจะชนะ 1 นิ้วหรือ 1 ไมล์ชนะก็คือชนะ
It don't matter if you win by an inch or a mile. Winning's winning.
เนี่ยนะครับเป็นวลีที่เขายกมา ผมก็เลยมองว่าใน week นี้ก็จะเป็นการรำลึกถึง Paul Walker นะครับผม chapter ที่3ครับผมให้เราชนะ Drag Strip ครับผมสนาม drag นะครับให้ชนะทั้งหมด 5 สนามนะครับแล้วก็ chapter ที่4ครับให้เราทำ skill show off ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะว่ามันทำตรงไหนและทำยังไงบ้างนะครับโอเคลุยกันเลย ส่วนนี้เป็นสำหรับเพื่อนๆที่ยัง setup ไม่เป็นนะครับในกรณีมี setup ให้โหลดมาใช้นะครับเพื่อนๆให้ทำแบบนี้นะครับ ให้เข้ามาที่ Upgrade and Tuning ครับผม Find New Tune ครับผมแล้วก็กด Search ครับผมหลังจากเพื่อนๆกด Search ปุ๊บด้านล่างจะมี share code นะครับ เพื่อนๆก็ใส่โค้ดไปในกรณีนี้ของผมจะเป็นโค้ด Search ก็เจอโค้ดที่เขาแชร์ไว้นะครับ อยู่ที่ว่าใครเป็นคนทำนะครับ ตรงนี้นะ ก็โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ install ได้เลยนะครับสำหรับ chapter ที่ 1 นี่คือมีและขับนะครับ ให้เพื่อนๆขับรถ Eclipse Mitsubishi ตัวเนี้ยนะครับ แล้ว chapter ที่ 1 มันก็จะ unlock ให้นะครับผมผ่านเรียบร้อยนะ ต่อไปครับผมใน chapter ที่ 2 เนี่ยใน chapter ที่2นะครับให้เราชนะ Street Scene ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ เท่าที่ผมทำมานะครับ มีสนามนี้นะครับผม เนี่ยนะครับผม มีสนามนี้ 1 สนามตรงมาคิดเกอร์นะครับ แล้วก็อีกสนามนึงอยู่ด้านบนของมาคิดเกอร์เหมือนกันนะครับสองสนามนี้ค่อนข้างทำง่ายนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆมาถึงสนามแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปตรงๆเลยครับ กด slow แล้วก็เลือกรถเข้าไปเลยนะครับ เนื่องจากเขาไม่ได้กำหนดความยากของบอทเพราะมันเป็น weekly challenge นะครับ เพื่อนๆก็ทำให้บอทอ่ะมันง่ายที่สุดนะครับ จะได้ผ่านง่ายๆนะ ปรับเป็น New Laser แบบนี้นะครับ ที่เหลือก็เปิดให้เต็มให้หมดนะ แล้วก็อย่าลืมเปิด revive ไว้ด้วยเผื่อเราพลาดนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็แข่งกันตามปกติได้เลยนะครับ โอเคครับผมเขาให้แข่งทั้งหมด 6 สนามนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำสนามซ้ำกันได้เลยนะ ใช้สนามเดิมทำวนไปเรื่อยๆนะครับ ใช้สนามเดิมทำวนไปเรื่อยๆจนครบ 6 ครั้งนะครับ chapter นี้ก็จะผ่านนะ ต่อไปครับผม chapter ที่ 3 ครับผม ให้เราชนะ 5 ครั้งในสนาม drag นะครับ ส่วนสนามที่ผมเลือกสนาม drag ก็จะอยู่ทางด้านล่างซ้ายของ map นะครับ ตรง Horizon Festival เนี่ยนะครับ สนามนี้มันค่อนข้างสั้นนะ แล้วก็ทำง่ายด้วย เมื่อเพื่อนมาถึงก็กดเข้าไปตรงๆเลยนะครับผม สนามนี้เลยนะ ไม่ต้อง set up ใดๆเลยนะครับ สนาม drag ให้เราแข่งทั้งหมด 5 ครั้งเหมือนเดิมครับ แข่งสนามเดิมวนไป 5 ครั้งครับ อันนี้ก็ง่ายมากๆนะแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วครับ เมื่อเพื่อนๆแข่งครบ 5 ครั้งนะครับ chapter 3 ก็จะปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไป chapter 4 ครับผมเขาให้เราทำ skill show off นะครับ ให้เพื่อนๆเปิดสนาม Road Racing Series ครับ แล้วก็มาที่สนามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สนามนี้นะครับผม เมื่อมาถึงสนามนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Solo ครับ เข้าไปที่ Custom Event ครับ แล้วก็ใส่ share code ไปเลยครับผม 605 172 153 เพื่อเจอสนามแล้วนะครับ ในที่นี้คือ show off skill นะครับ show off skill คือการแซงบอทด้วยการดริฟนะครับ ดริฟแล้วแซงผ่านไป ฉะนั้นสนามนี้จะถูก set up มาให้บอทมาเลี้ยวลงข้างทางหลังจากเข้า checkpoint นะครับ พอออกตัวเบื้องต้น พอมันเข้า checkpoint ปุ๊บ เพื่อนๆก็ทำการดริฟแล้วก็แซงมันไปเลยนะ เดี๋ยวดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ ปล่อยให้บอทออกตัวนำหน้าเราไปนิดนึงนะครับ ชิดด้านซ้ายไปครับ เดี๋ยวบอทจะเบรกแล้วเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ดริฟครับ เห็นไหมครับ skill show off ขึ้นแล้วครับผม โอเค นี่ทำเป็นนับ 1 ครั้งนะครับ เขาให้ทำทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ พอเพื่อนๆทำเสร็จครั้งแรกปุ๊บก็ให้เพื่อนๆรอมานับ skill เสร็จแล้วกด restart มาทำใหม่อีกรอบนะครับ เรานับ perk point กันครับ นับเสร็จแล้วปุ๊บเพื่อนๆก็ restart ครับผมทำอย่างนี้ให้ครบทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ weekly challenge นะครับ เพื่อนๆทำครบ 5 ครั้งมันก็จะผ่านแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รางวัลของตัวนี้ก็คือ 200 Forza Point นะครับ เอาละครับสำหรับ weekly นี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบก็น่าจะทำกันได้ทุกคนแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เหมาะสมกับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ